คุณต้องการชีวิตที่มีความหมาย มันไม่ใช่ทางเลือก มันคือสิ่งที่คุณต้องทำในการใช้ชีวิต เพราะมันจะช่วยคุณต่อสู้กับความทุกข์ และที่มากกว่านั้น เมื่อคุณใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย มันหมายถึงการยอมรับความรับผิดชอบของตัวเองที่ไม่สามารถเลี่ยงได้ รับทั้งผิด รับทั้งชอบ จนคุณสามารถทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นได้ ดีขึ้นกว่าที่มันเป็นอยู่ จนคุณสามารถนำใครสักคนไปยังก้นเหวลึกที่ดูสิ้นหวัง และยังสามารถบอกกับเขาได้ว่า ไม่แปลกใจเลยที่คุณสิ้นหวังขนาดนี้ เพราะความเด็ดขาดของตัวเอง แต่ลองมองไปรอบๆ แม้จะอยู่ในก้นเหวลึกขนาดนี้ มันมีความเป็นไปได้มากมายซ่อนอยู่ มันรายล้อมคุณอยู่ และคุณสร้างเส้นทางขึ้นมาได้ ด้วยสิ่งที่อยู่รอบๆนั้น โดยไม่ต้องคำนึงถึงความน่ากลัวของมันเลย และคุณจะเริ่มทำสิ่งนั้นด้วยความรับผิดชอบของคุณเอง ผู้คนเข้าใจเรื่องนี้ ดังนั้นนี่ไม่ใช่การเรียกร้องให้ทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น มันไม่ใช่คำพูดที่จะสร้างแค่โลกสวยให้กับความคิดคุณ แต่มันเป็นการยืนกรานว่าหากปราศจากการเอาใจใส่ในความจริงอย่างถูกต้อง ชีวิตของคุณก็จะเสื่อมลงและจบลงไปในที่สุด ไปพร้อมกับความขมขื่นและเหมือนตายทั้งเป็น จนการสนทนาก็ไม่จริงจังมากพอเท่าที่ควร มันแย่มากๆ โดยเฉพาะกับคนหนุ่มสาว และสิ่งที่ผมจะบอกพวกคุณอยู่เสมอก็คือ ผมจะไม่พูดให้กำลังใจแบบไม่รับผิดชอบ โดยการใช้ประโยคว่า คุณดีในแบบที่คุณเป็นอยู่แล้ว ซึ่งนั่นมันแย่มากๆ มันไม่ใช่แค่คุณไม่โอเคในแบบที่คุณเป็นในตอนนี้ คุณเองก็ไม่คิดว่าคนอื่นๆนั้นโอเคอย่างที่พวกเขาเป็นในตอนนี้เช่นกัน คุณไม่คิดว่าลูกของคุณโอเคอย่างที่เขาเป็น ไม่ใช่ว่าคุณไม่รักพวกเขาแต่อย่างใดนะ แต่คุณคงไม่ต้องการให้เขาอายุสามขวบตลอดไปหรอกใช่ไหม คุณต้องการให้พวกเขาปรับปรุงให้ดีขึ้น และกลายเป็นสิ่งที่พวกเขาอยากจะเป็น ฉะนั้นแทนที่จะบอกคนหนุ่มสาวว่าพวกเขาโอเคในแบบที่พวกเขาเป็น มันดูเป็นคำพูดที่น่ากลัวสำหรับพวกเขามากๆ ถ้าหากพวกเขาหมดหวังแล้วก็ สมมุติว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในจุดที่พวกเขามีความสุข ไม่ได้มีเป้าหมายของตัวเอง เที่ยวหนักดื่มเหล้าเยอะเล่นโซเชียลเยอะเกินไปไม่มีเป้าหมายอะไรเลย ไม่มีโครงสร้างในชีวิตเลย แล้วก็กำลังทุกข์อยู่สุดๆด้วย และคุณจะทำยังไงเดินเข้าไปหาพวกเขาแล้วบอกว่าคุณโอเคในแบบที่คุณเป็นแล้วเหรอ นั่นคือสิ่งสุดท้ายที่พวกเขาอยากจะได้ยิน แทนที่จะพูดแบบนั้น ผมจะพูดว่า ไปซะ ออกไปทำอะไรสักอย่างเดี๋ยวนี้ และมันจะไม่ง่ายแน่นอน แต่คุณต้องทำอะไรสักอย่างที่ทำให้ตัวเองออกไปจากสถานการณ์แบบนี้สักที และผมเชื่อในตัวคุณ ผมเชื่อว่าคุณทุกคนจะสามารถแก้ไขปัญหาที่เข้ามาได้ แต่มันไม่ใช่แค่นั้น มันต้องมากกว่านั้น จนเราสามารถเพิ่มความสุขกับสิ่งที่เรามีได้ ซึ่งสิ่งที่มันเป็นอยู่ในตอนนี้มันไม่พอ ชีวิตมันยาก ซึ่งนั่นไม่เป็นไร แต่อย่างแรกเลยคุณต้องจริงจังกับมันก่อน ใช่เลยคุณทุกข์ทรมาน และคุณก็มีเหตุผลของคุณที่จะเป็นแบบนั้นได้ แต่แม้มันจะเป็นแบบนั้น คุณก็ต้องจริงจังกับมัน แม้ว่ามันจะมากกว่าที่คุณคิด และคุณเองก็รู้เรื่องนี้ดี เพราะมันคือเรื่องของคุณ เพราะคุณเองก็ประณามตัวเองที่ไม่ลงมือแก้ไขมันเช่นกัน พวกเราคือการรวมกันของสิ่งที่จำกัดและสิ่งที่เป็นอนันต์ เรามีความเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นอนันต์ในสักทางใดก็ทางหนึ่ง เห็นได้ชัดว่าความเป็นอนันต์นั้นมีอยู่จริง และเราเองก็อยู่ในนั้น แต่ผมก็ไม่รู้ว่าขีดจำกัดมันอยู่ตรงไหนด้วยเช่นกัน เหมือนกับว่าคุณจะสามารถเป็นคนที่ดีที่สุดที่คุณสามารถจะเป็นได้อย่างแท้จริง หากคุณตัดสินใจที่จะดำเนินชีวิตตามความจริงและมุ่งไปยังความดี และถ้าคุณทำอย่างนั้นจริงๆ ถ้าคุณใส่ทั้งหัวใจลงไป นั่นคือสิ่งที่คุณกำลังเดิมพันชีวิตของคุณ เพราะคุณกำลังเดิมพันชีวิตของคุณในบางสิ่งบางอย่าง ในบางสิ่งที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะมีอยู่จริงหรือไม่ แต่มันคือสิ่งที่คุณนั้นทุ่มเททั้งตัวทั้งหัวใจลงไป นั่นคือสิ่งที่คุณกำลังเดิมพันอยู่ คุณจะสามารถเป็นอะไรได้บ้าง ไม่มีใครรู้ได้ แต่คุณรู้ดีอยู่แล้วว่าคุณสามารถเป็นได้มากกว่าที่เป็นอยู่ และคุณเองก็ไม่รู้ว่าขีดจำกัดของมันอยู่ที่ไหน ถ้าคุณไม่ตีกรอบมันซะเองล่ะนะ คุณก็รู้ว่าโลกนี้มันมีความทุกข์อยู่มากมาย ก็ไม่แปลกที่ผู้คนจะขมขื่น แต่คุณรู้ไหมครับว่า พวกเราไม่เคยขาดแคลนความเฉลียวฉลาด และความเป็นไปได้ และหากเราจริงจังและพยายามทำสิ่งที่น่าสมเพชให้น้อยลงกว่าที่เป็นอยู่ ใครจะรู้ว่าปาฏิหาริย์อะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณมีเป้าหมายอะไรในปีใหม่นี้ ในปีข้างหน้าคุณจะทำอะไรผมไม่รู้หรอก แต่ผมจะบอกให้คุณรู้ไว้แค่ว่า พวกคุณเข้มแข็งกว่าที่คุณคิดเยอะ อย่าตีกรอบความเป็นไปได้ของคุณให้แคบลง ขอให้ปีนี้เป็นปีของคุณ สุขสันต์วันปีใหม่ครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย SPARKMiND ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ ตัวคุณและเจอกันปีหน้าครับ